คอนเทนต์ต่อไปนี้จะเกิดขึ้นไหมหลังจาก 30 วันนี้ ลาออกจากงานประจำ ที่จะมาอัปเดตโปรเจกต์หรือว่าคอนเทนต์ 30 วันเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ plan ไปที่เชียงใหม่ ก็คือว่าเราดูเข้าเมืองแล้วคือถ้าเป็นแอสตราฉีดเข็มแรกสามารถเข้าเมืองได้ต้องฉีดก่อน 14 วันตอนนี้อันนี้ฉีดไปได้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ที่พักจะขอเป็นฉีดครบ 2 เข็มเกิดว่าอย่างแอสตราแค่เข็มเดียวขอผลตรวจ ATK ด้วยนะ ซื้อชุดตรวจมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาตรวจ ATK ด้วยตัวเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง
ก็แกะ ไม้ออกก่อน เอา น้ำยาหยดใส่ นี้ หมุนนะคะ กดอย่างนี้ แล้วก็ลูดออกมาปิดฝานะคะ แล้วเขย่า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ 3 หยดนะคะ 2 3
5 วิสุดท้ายเรามาลุ้นกัน ผลที่ออก ไม่เป็นผู้ติดเชื้อนะคะ ก็โอเคถือว่าผลนี้นิดจะเอาไปยื่นต่อที่พักนะ ตอนนี้นิดก็อยู่ที่นครชัยแอร์เชียงใหม่นะคะ ก็ <sighs> กำลังหาที่อาบน้ำอ่ะแต่ว่านครชัยแอร์ยังไม่เปิด แล้วก็เดี๋ยว ลองเดินดูก่อนนะคะ
ก่อนที่จะออกเดินทางไปที่หมู่บ้านห้วยกุบกับ เดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มออกเดินทางไปที่ตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตง เพื่อที่จะไปหมู่บ้านห้วยกุบกับกันค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้มีเพื่อนมาด้วยนะ ตอนแรกนึกว่าจะได้มาฉายเดี่ยวแล้วนะคะ กับว่าห้วยบ้านอะไรนะ บ้าน ห้วยกุบกับ น้องฟิล์ม
นี่ค่ะน้องฟิล์มเพื่อนร่วมทางคนใหม่ของนิดค่ะ
นี่ รองเท้าหลุดแล้ว
เดินไปได้ไม่ถึง100 เมตรอะพื้นรองเท้าก็หลุดไปแล้วสองข้างเลยอะ
ตอนนี้ก็คือเดินมาประมาณไม่ถึง100 เมตร พื้นรองเท้าขาดแล้วเรียบร้อย ครึ่งทาง
ถ้าขึ้นไปนี้เสร็จก็ ไม่ลำบากตรงนี้แล้ว
ครึ่งทาง2 กิโล แต่ทาง คือชันมาก ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าใครมาบ้านห้วยกุบกับก็ขึ้นรถของโฮมสเตย์ดีกว่า แต่ถ้าใครแบบว่า อยากลองเดินดูก็ทำได้นะคะ ไม่แน่ ระหว่างทางเดินอาจจะมีแบบว่ารถชาวบ้านเขาอาจจะแบบถามว่าไปไหมอะไรเงี้ยก็ลองดูอีกทีนึง โอ้ชันจริง
เราก็เดินมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว 2 กิโล ผ่านโค้งเขาเรียกว่าน่าจะเป็นโค้งปราบเซียนแหละ ใครที่นั่งรถมาก็จะได้อีก feel หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเดินมาก็เหนื่อยหน่อย เกิดว่าจะเดินก็ดูสภาพอากาศก่อนละกัน เพราะว่าถ้ามาวันที่ฝนตกนั้นคือไม่น่าจะรอดนะ เพราะว่าทางก็เป็นทางดินโคลนด้วยนะ เอารถตัวเองขึ้นมาก็ต้องระวัง แล้วก็ลองถามที่พักก่อนว่าขึ้นได้ไหมนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างจะยังไม่เอื้ออำนวย แล้วยังมีในส่วนที่มีความอันตรายต่อผู้ขับขี่สำหรับคนที่ไม่ชินทางนะคะ แนะนำว่าใช้เป็นทางรถของโฮมสเตย์จะดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักหมู่บ้านห้วยกุบกับกันก่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเขานะคะ ลักษณะทางขึ้นก็อย่างที่เราเห็นก็คือจะยังคงเป็นทางดินโคลนดินแดงอะไรประมาณนี้ ชาวบ้านสามารถพูดได้ภาษาไทยกลางภาษาเหนือ น่าจะรวมทั้งภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นที่ท่องเที่ยวที่เป็นยอดนิยมเลยของชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาเป็นที่รู้จักในหมู่คนไทยน่าจะประมาณปี 2-3 ปีมานี้นะ ไฟฟ้าเนี่ยนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าถึง 100% หรือยัง แต่หลักๆก่อนหน้านี้คือเขาจะใช้เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ หลังจากที่เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ ก็มาเห็นวิวแบบนี้แล้วรู้สึกฟินมากเลยอะเราไม่ได้เห็นวิวแบบนี้มานานมาก ตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้นะคะ พอมาได้อยู่แบบนี้สักแบบแป๊บหนึ่งหรือว่าแค่ได้เห็นมันแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วมันโอเคนะ ตกเย็นแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาทานอาหารเย็น ทางที่พักก็จะจัดเตรียมอาหารเย็นให้ ซึ่งก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ส่วนใครอยากจะกินหมูกระทะหรือว่าชาบู ก็ซื้อวัตถุดิบจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนได้นะคะ ทางที่พักจะมีอุปกรณ์ให้เช่าด้วย จริงๆนี่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการไปโฮมสเตย์นะ ด้วยความที่ต่างคนต่างมาคนละที่ เราก็มานั่งพูดคุยกัน มานั่งสนุกร้องเพลงเล่นเกม อะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าทุกคน enjoy ทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เราได้ feel เหมือนเราไปเที่ยวกับเพื่อน หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็จะไปเดินป่ากันที่ผาสามเหลี่ยม ตรงนี้เราก็จะนั่งรถของทางโฮมสเตย์ไปตรงจุดตีนเขา ระยะทางที่จะไปจุดตีนเขาประมาณ 3 กิโล ก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกประมาณ 1 โลถึง 2 กิโลค่ะ ไปดูกันค่ะว่าทางจะโหดแค่ไหนค่ะ วันนี้ก็เช้าวันที่ 7 กำลังเดินไปที่ดอยผาสามเหลี่ยมนะคะ ระยะทางก็ประมาณโลกับ 2 โลนะคะ
ตอนนี้ก็ได้ระยะทางเดินขึ้นมาประมาณ 300 เมตรเกือบ 400 เมตรนะคะ จริงคือ ทางชันมาก ตั้งแต่เดินขึ้นมา 300 เมตรอะคือยังไม่เห็นทางลาบเลย ยาดมธรรมชาติ
เดินขึ้ นไปเจออีก
มะกอกใช่ไหมคะ
ใช่
มะกอก ใช่ผลไม้ใช่ไหมมะกอกแล้วกินยังไงอ่ะ
มันก็แป้ง
มันกินได้เหรอคะ
กินได้
เกาลัด มันหรือเปล่า
ก็ละ
คุ้นๆอยู่เห็นเขาขายอยู่
หนูเรียกอย่างหนึ่งว่าเกาลัดเหรอคะ
ลูกละ 120
เกาลัดป่า
ของอันนี้ของป่า
อ๋อ
มันจะเปลือกมันเป็นขาวๆมันๆ
เกาลัดป่า แล้วที่มะกอกที่อีกแบบหนึ่งมันคืออันเดียวกันไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่มีหลายอย่าง
อันนี้จะเหมือนกับ
ฝั่งนี้ หมู่บ้านพระปูจอง
หมู่บ้านพับปูจอม
พระปูจองมีโฮมสเตย์เหมือนกัน